ONE ลุมพินี หนึ่งศูนย์แปด rematch ให้หายคาใจอีกแล้วครับท่าน สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพบกับผมอีกแล้วกับการวิเคราะห์มวย ONE นะครับ และคลิปนี้เป็น ONE ลุมพินีที่ หนึ่งศูนย์แปด นะฮะและเช่นเดิมเช่นเคยผมก็จะเอาคู่มวยที่ผมชื่นชอบ มาวิเคราะห์ให้กันฟังนะครับโอ้โหหนึ่งศูนย์เจ็ดที่แล้วเนี่ยพลาดไปตัวเดียวนะนิติกรไม่น่าเลย เสียดายมากๆนะ <laughs> เจ็ดคู่มาหกผมอุตส่าห์สวนตระกูลเพชรไปทั้งสองคนก็ นานๆทีจะฟุกมาเยอะขนาดนี้นะครับ และเวลาที่ผมวิเคราะห์เข้าเยอะแบบนี้ปุ๊บ ในสัปดาห์ต่อมามันจะชอบ ไม่ค่อยมานะ <laughs> ก็พิจารณาดูนะฮะ โอเคครับจะมีคู่ไหนบ้างก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับอาจจะมีเสียงคลุกคลักคลุกคลักหน่อยนะฮะช่วงนี้แถวบ้านมี ก่อสร้างนะครับผมผมก็หงุดหงิดอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ต้องทำยังไงนะ ได้แค่ทำใจโอเคครับไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับเป็นทางด้านแก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายพบกับมาจิดคาริมี ไปกันที่แก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายก่อนเลยนะครับนักชกไทยวัยยี่สิบห้าปีต่อยในรายการมาสองไฟนะใช้สองชื่อมิสเตอร์แก่นแล้วก็มาแก่นพิทักษ์เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าน่าจะเป็นชื่อเดิมของเขาอยู่แล้วแหละในสองไฟที่เขามาต่อยเนี่ยชนะรวดนะเป็นการชนะคะแนนทั้งสองไฟเลยผมค่อนข้างชื่นชอบเลยนะแก่นพิทักษ์เนี่ยแม่ไม้มวยไทยอาวุธหลากหลายหมัดเท้าเข่าศอกสเต็ป footwork ต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมวงนอกมีแข้งมีหมัดที่ออก หนึ่งสอง ได้น่ากลัวนะครับส่วนวงในเนี่ยก็เด้งตีเข่าได้ดีเหมือนกันมีศอกเหมือนกันจังหวะเข้าออกเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีค่อนข้างฉลาดนะครับและเป็นคนที่ออกอาวุธค่อนข้างต่อเนื่องเลยทีเดียวซึ่งผมชื่นชอบมากๆแต่จุดสังเกตในสองไฟท์ที่เขาต่อยมาเนี่ยไฟท์แรกแอบมีหลวมในหลายๆจังหวะนะโดนอาวุธโดนหมัดคู่ต่อสู้ก็ค่อนข้างหลายครั้งบ่อยอยู่เหมือนกันส่วนไฟท์ที่สองเนี่ยโดนเพชรน้ำโขงนักชกลาวเตะขาก็มีอาการสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันนะครับว่าอาจจะยางแตกได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันกับสองจุดนี้ก็คือต้องเพิ่มความรัดกุมให้มากขึ้นเพราะว่าเป็นคนที่มีความเร็วอยู่แล้วครับเข้าออกได้ค่อนข้างดีค่อนข้างรวดเร็วอยู่แล้วส่วนเรื่องการออกอาวุธนี่ดีอยู่แล้วครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าในไฟท์ที่สามของแก่นพิทักษ์จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับรอชมกันครับข้ามฝั่งมาทางด้านมาจิดคาริมีนักชกอิหร่านวัยยี่สิบแปดปีนะครับผมต่อยในรายการมาสามไฟท์ชนะหนึ่งแพ้สองนะฟอร์มสองไฟท์ล่าสุดเนี่ยแพ้รวดนะครับผมเปิดตัวมาด้วยการชนะน็อกตีใหญ่นะครับทำได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะคืออาวุธของมาจิดคาริมีเนี่ยเขาจะเน้นหนักไปทาง ฝั่งซ้ายนะครับเป็นคนที่ประเภทซ้ายจัดจ้านไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือเป็นแข้งออกได้ค่อนข้างดีเลยแข้งเนี่ยก็เตะได้ดีมีน้ำหนักนะครับส่วนหมัดเนี่ยหายห่วงครับนักชกต่างชาติเขาดีอยู่แล้วและหมัดซ้ายของมาจิตเนี่ยโอ้โหคมมากๆนะครับผมออกหนึ่ง สอง สามเนี่ยได้ดีมากๆส่วนวงในก็แอบเห็นตีเข่ามีศอกเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีครับเพียงแต่ว่าเขาจะเน้นหนักไปทางหมัดกับแข้งและถึงแม้ว่าในสองไฟต์ล่าสุดที่เขาแพ้ทั้งสองไฟต์เนี่ยแต่การออกอาวุธก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับการออกหมัดออกแข้งเนี่ยเพียงแต่ว่าการเข้าทำของมาจีดเนี่ยแอบหลวมในหลายๆครั้งนะในไฟท์ที่ไปต่อยคิกบ็อกซิ่งแพ้นักชกจีนเนี่ยเวลามาจีดจะเข้าทำเนี่ยโอ้โหการ์ดค่อนข้างเปิดและโดนอาวุธคู่ต่อสู้ได้ง่ายมากๆจุดนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับส่วนในไฟท์ล่าสุดเนี่ยก็โอ้โหโดยรวมทำได้ดีเลยนะเจอปตักนินแต่ถ้าเดินบทหนักๆเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมเวลาโดนวงในของนักชกไทยเราเข้าไปเนี่ยเขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่าวงนอกเนี่ยเขาค่อนข้างทำได้ดีก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าไฟต์นี้เขาจะกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่านะครับสำหรับมาจิดคาริมีรอชมรอเชียร์กันครับ คู่นี้ครับแก่นพิทักษ์กับมาจิดมาจิดเนี่ยจะส่วนสูงยาวๆลอยกว่าเล็กน้อยนะครับ สามสี่ เซนการออกอาวุธความหลากหลายเนี่ยแก่นพิทักษ์ค่อนข้างมีดีมากกว่าแต่มาจิดเนี่ยซ้ายจัดจ้านครับ ถ้าวัดกันที่วงนอกผมมองว่าต่างชาติน่าจะกินไปนะแต่ถ้าแก่นพิทักษ์ใช้ความที่เป็นมวยมากกว่าดักออกอาวุธสวยๆแม่นๆเนี่ยก็ได้ลุ้นเหมือนกันเพราะอย่างที่พูดไปมาจีดเวลาเข้ามวยเนี่ยการ์ดค่อนข้างเปิดให้เห็นในหลายๆครั้งนะครับและที่สำคัญวงในเนี่ยก็ต้องเอามาใช้นะฮะในไฟนี้แก่นพิทักษ์เพราะต่างชาติคนนี้โดนวงในก็ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกันและแก่นพิทักษ์ก็วงในตีเข่าได้ค่อนข้างดีอะครับผมถ้าไม่เอาจุดเด่นของมวยไทยเรามาใช้ไปแลกหมัดกับต่างชาติมันจะมีแต่เสียนะฮะเพราะว่าช่วงชกเสียเปรียบและการออกหมัดอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าเขานะครับก็อยู่ที่รูปเกมแล้วล่ะฮะถ้าแก่นพิทักษ์ไปเปิดดูคลิปย้อนหลังของนักชกคนนี้ก็น่าจะรู้ว่าควรต้องทำอย่างไรนะใช้วงในใช้ความเป็นมวยของเราให้เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นขอเชียร์ไปที่แก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีตังหงิดใจหน่อยๆว่ามีสิทธิ์หลับเหลือเกินในไฟนี้แต่ด้วยความหลากหลายครับยังคงชอบนักชกไทยเราและแก่นพิทักษ์ทำได้ค่อนข้างดีในทุกๆอาวุธนะครับรอชมรอเชียร์กันครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านเต็งหนึ่งแฟร์เทคพบกับแชแมงโปโกมู คู่นี้เห็นฟอร์มไปเต็มๆกันแล้วนะครับสำหรับเต็งหนึ่งมาเปิดตัวไปแล้วแต่ว่าเป็นการแพ้น็อกเอาท์ไปให้กับดิมิทรีเมนชิคอฟไปนะครับถึงแม้ว่าท้ายที่สุดจะ ยกเลิกคำตัดสินเพราะดิมิทรีเนี่ยไปตรวจเจอสารโดปนะ โดยรวมแล้วผมมองว่าในไฟต์แรกที่มาเปิดตัวเต็งหนึ่งก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมประเภทซ้ายหนักๆเตะขาเมนชิคอฟจนเกือบเป๋เลยนะครับหมัดซ้ายเนี่ยก็ออกได้แรงดีอยู่แล้วแต่ไปติดรัดกุมเยอะไปหน่อยนะครับมันเลยดูเกร็งๆไปหน่อยสำหรับเต็งหนึ่งนะครับจนท้ายที่สุดก็ไปโดนลูกหนักของเมนชิคอฟเข้าไปคือเมนชิคอฟมันเป็นคนที่ออกได้เร็วออกได้หนักอยู่แล้วฮะโอ้โหคามุมเลยกรรมการจับไปเลยนะครับแต่โดยรวมอาวุธของเต็งหนึ่งก็ได้ลุ้นอยู่แล้วแต่ผมยังติดเรื่องเดียวคือเรื่องหุ่นนั่นแหละครับผมคือมาต่อยในรายการ ONE Championship อ่ะกับไทยไฟท์ผมมองว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะหุ่นมันต้องฟิตต้อง firm มากกว่านี้นะครับในไฟท์แรกที่เต็งหนึ่งมาเปิดตัวผมก็วิเคราะห์ไปว่าเมนชิคอฟน่าจะชนะได้แหละเพราะว่าผมติดเรื่องหุ่นนี่แหละเออไม่รู้นะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าหุ่นไม่ค่อยฟิตไม่ค่อยกระชับอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะไปแก้จุดนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าเต็งหนึ่งก็อายุสามสิบสองแล้วนะสามสิบเอ็ด สามสิบสองแล้วเพราะว่าเราก็เห็นเขาหุ่นทรงนี้มาตลอดนะแต่ขอฟิตอีกนิดนึงขอกระชับอีกนิดนึงน่าจะดีกว่านะก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับหุ่นวันที่ต่อยจริงจะเป็นอย่างไรส่วนคู่ชกของเขาแชแมงโปโกมูนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนักชกฝรั่งเศสมาจากฝรั่งเศสนี่แหละความน่ากลัวของเขาคือนี่ยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งคนเลยนะฮะทุกคนสูงน่าจะหนึ่งร้อยเก้าสิบอ่ะคือน่ากลัวมากๆแล้วเป็นคนตัวใหญ่ที่เป็นมวยนะออกหมัดเข่าศอกทำได้หมดมีแข้งมีทุกอย่างเลยด้วยความที่เป็นมวยรุ่นใหญ่ครับทุกคนแล้วการออกอาวุธเนี่ยมันหนักโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่ความน่ากลัวของแชแมงเนี่ยเท่าที่ผมไปหาดูมาได้นะไม่ใช่หมัดไม่ใช่ศอกไม่ใช่เตะนะครับผมเข่านี่แหละเข่าลอยถึงหน้าเนี่ยต้องดูให้ดีๆนะครับจุดนี้ด้วยความที่เขาสูงยาวถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วเต็งหนึ่งสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตามเว็บไซต์วันนะคือความต่างของช่วงชกอย่างเงี้ยมันสามารถทำให้แชแมงตีเข่าถึงหน้าได้แบบง่ายเหมือนกันนะอันเนี้ยน่ากลัวมากๆและไฮไลท์ของเขาเท่าที่ผมดูมาส่วนใหญ่เขาจะใช้เข่าได้ดีมากๆแทงเข่าเข้าหน้าคู่ต่อสู้เนี่ยชอบทำเหลือเกินนะครับแชแมงโปโกมูจากฝรั่งเศสน่ากลัวเลยทีเดียวถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นฟอร์มเต็มๆของเขาอ่ะเพราะว่านี่ก็เป็นไฟต์แรกที่เขามาเปิดตัวแต่ผมมองว่าน่ากลัวครับมวยยักษ์ใหญ่คนนี้และท้ายที่สุดในคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่แชแมงโปโกมูแล้วกันนะครับผมหน้าใหม่แต่น่ากลัวเหลือเกินด้วยความใหญ่นั่นแหละครับใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาใหญ่มากๆนะฮะแรงปะทะด้วยแหละอะไรด้วยแหละความฟิตความ firm ของร่างกายแชแมงน่าจะดีกว่านะแต่ผมมองว่าอาวุธของเต็งหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นการเตะขาสาดแข้งไม่ว่าจะเป็นการต่อยซ้ายคมๆหนักๆได้ลุ้นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่ได้ลุ้นแต่ผมก็ยังคงติดอยู่เรื่องเดิมนั่นแหละครับผมความ firm ความกระชับของหุ่นนั่นแหละฮะถ้า firm กว่านี้กระชับกว่านี้ผมก็น่าจะเลือกเชียร์ไปที่เต็งหนึ่งครับไฟนี้แต่เท่าที่เห็นมาก็ก็อย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับเต็งหนึ่งก็เป็นมวยเจ้าเนื้อมาอย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นเชียร์ไปที่มวยหน้าใหม่ร่างยักษ์อย่างแชแมงโปโกมูมีเข่าถึงหน้าให้เห็นแน่นอนครับรอชมรอเชียร์ครับ มาอันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านเพชรนาย่าโหน่งบางทรายพบกับมเหสวนเอกเมืองนนท์ เริ่มที่เพชรนาย่าโหน่งบางทรายก่อนเลยนะครับผมน้องชายของแก่นพิทักษ์นะมาเปิดตัวในรายการเนี่ยหนึ่งไฟต์ถ้วนโดยการเป็นมวยแทนด้วยนะครับผมและการที่เขามาเป็นมวยแทนเนี่ยก็ทำได้อย่างสวยหรูเลยนะครับคือการเอาชนะน็อกเอาท์ในยกที่หนึ่งเท่านั้นนะรับโบนัสไปเลยและถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เห็นฟอร์มเต็มๆเท่าไหร่นะแต่ผมบอกได้เลยว่าผมค่อนข้างชื่นชอบเด็กคนนี้นะการออกอาวุธการเข้าทำเนี่ยค่อนข้างรัดกุมและฉลาดอาวุธมีครบทุกลูกหมัดเท้าเข่าศอกการออกหมัดเนี่ยเลือกออกได้ค่อนข้างดีนะครับและที่ผมชอบที่สุดที่ผมคิดว่าการออกอาวุธเขาฉลาดเนี่ยเป็นเพราะว่าเวลาเขาออกหมัดมันจะมีบางจังหวะที่ต่อยหมัดฮุกเข้าไปแล้วเขาก็จะเบี่ยงตัวออกไปด้านข้างแบบเนี้ยเหมือนมันเป็นการป้องกันตัวไปในตัวนะครับเวลาออกอาวุธซึ่งผมชื่นชอบมากๆเราจะเห็นได้ในนักชกต่างชาติหลายๆคนเลยนะที่เขาจะออกหมัดสไตล์นี้และเพชรนาย่าก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยอนาคตน่าจะไกลนะครับสำหรับเด็กคนนี้ถึงแม้ว่าจะเห็นฟอร์มแค่นิดเดียวแต่ผมชื่นชอบมากๆผมคิดว่าน่าจะไปได้อีกไกลเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอชมไฟท์ที่สองของเขาเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับรอชมรอเชียร์ครับ ข้ามฝั่งไปทางด้านมเหสวนเอกเมืองนนท์นักชกไทยวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับผมต่อยในรายการมาสามไฟท์เนี่ยชนะแพ้ชนะสลับกันเลยนะฮะเริ่มจากการชนะ ที เค โอ แล้วไฟท์ที่สองก็แพ้น็อกเอาท์และไฟท์ที่สามก็ชนะ ที เค โอ นะครับก็คือไม่ครบยกสักไฟท์นะครับสำหรับมเหสวนสไตล์มเหสวนเนี่ยอาวุธครบเครื่องนะเท่าที่มองมาเดินก็ได้ตั้งรับก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะเดินนะครับผมเป็นประเภทที่โดนอาวุธไม่ได้ต้องมีสวนคืนตลอดโดนมีทอนอะไรประมาณนั้นแหละฮะหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ครบโดยเฉพาะหมัดเนี่ยออกได้ค่อนข้างแม่นและออกได้เป็นชุดดีเหลือเกินนะครับมเหสวนน่าจะเป็นอาวุธทีเด็ดของเขาเลยแหละในไฟต์ล่าสุดนี้ก็โชว์ความแม่นของหมัดไปจนชนะ ที เค โอ ได้อะคือทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยยังไม่เห็นจุดอ่อนอะไรของมเหสวนเลยนะไอ้ไฟที่แพ้น็อกเอาท์นะก็ไปโดนศอกของยอดนำชัยเต็มๆก็ไม่รู้ว่าจะมองเป็นจุดอ่อนได้ยังไงนะครับโดนขนาดนั้นน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับมเหสวนต่อยสนุกครับต้องมารอชมกันแหละครับว่าในไฟท์ที่สี่ของมเหสวนจะเป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่าสถิติมาชนะแพ้ชนะและไม่ครบยกซักไฟท์สลับกันแบบนี้น่าลุ้นนะฮะรอชมรอเชียร์ครับ และคู่นี้ครับเพชรนาย่ากับมเหสวนผมค่อนข้างที่จะชอบไปทางด้านเพชรนาย่านะฮะอย่างที่บอกไปว่าเด็กคนนี้การต่อยค่อนข้างดูดีและดูฉลาดนะครับไอการต่อยที่ต่อยแล้วเบี่ยงออกข้างอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละซึ่งสเต็ปแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นในนักชกต่างชาติเขาจะใช้กันบ่อยเลยแล้วพอนักชกไทยเราเอามาใช้แบบนี้ก็แสดงว่ามีการเรียนรู้ที่ดีมีการพัฒนา อาวุธต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับและผมมองว่ามเหสวนเนี่ยถึงแม้ว่าจะบู๊มันแหละเดินออกอาวุธเดินต่อยเดินบทได้ดีแต่เขาเดินเป็นเส้นตรงอะครับผมเพชรนาย่าอย่างที่พูดไปเวลาต่อยเบี่ยงออกข้างมันก็จะมีความหลากหลายมากกว่าแต่จริงๆคู่นี้ก็ได้ลุ้นกันทั้งคู่นะเพราะว่ามเหสวนก็หมัดแม่นเพชรนาย่าก็หลากหลายฉลาดในการออกอาวุธออกใครก็ได้ครับแต่ก็นั่นแหละครับผมเป็นความชอบส่วนบุคคลความชอบส่วนตัวเลยด้วยสไตล์ของเพชรนาย่ามันเข้าตาผมดีเหลือเกินต้องรอชมรอเชียร์บนเวทีนั่นแหละครับว่าจะจบลงอย่างไร มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยพบกับบราซิลเอกเมืองนนท์ เริ่มที่เหล็กกล้าก่อนเลยนะครับผมนักชกไทยวัย ยี่สิบ ปีเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ครบเครื่องมากๆนะครับมาต่อยในรายการไฟต์เดียวเท่านั้นนะแต่ว่าเป็นการชนะน็อกเอาท์ได้อย่างสวยงามนะครับ เหล็กกล้าเนี่ยเท่าที่ดูมาอาวุธครบจริงๆทั้งหมัดศอกแข้งเข่าวงในเหนียววงนอกสวยงามมีความนิ่งค่อนข้างสูงมากนะครับไม่มีอาการตระหนกตกใจตื่นกลัวอะไรให้เห็นเลยนะถึงแม้ว่ามาต่อยในไฟต์แรก คือเป็นคนที่เลือกจังหวะออกหมัดได้ดีมากๆและออกได้แม่นได้หนักมากๆนะครับจนถึงน็อกเอาท์เลยนั่นแหละเขาทำได้ดีจริงๆและเป็นคนที่มีรูปร่างค่อนข้างดีนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยรูปร่างดีจังหวะดีเลือกออกได้ไม่มีความตื่นตระหนกตกใจให้เห็น perfect มากๆครับต้องมารอดูกันแหละครับว่าในไฟต์ที่สองของเหล็กกล้าเขาจะยังคงทำได้ดีหรือเปล่าเหมือนกับไฟต์แรกรอชมรอเชียร์กันครับข้ามฝั่งมาทางด้านบราซิลเอกเมืองนนท์ดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ค่อนข้างมาแรงนะหน้าตาดีทรงมวยสวยงามมากๆออกอาวุธได้สวยงามมีครบทุกลูกแข้งซ้ายขวาเนี่ยออกได้หนักหน่วงและออกได้สวยจริงๆนะสำหรับบราซิลแต่ไฟต์ล่าสุดนี่เพิ่งโดนดับแสงไปนะฮะแพ้ ที เค โอ ไปน่าเสียดายจริงๆคือโดยรวมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างชื่นชอบเลยนะเจ้าเด็กบราซิลเนี่ยรูปร่างก็ดีการยืนมวยเนี่ยโอ้โหไม่เหมือนเด็กเลยนะยืนมวยสวยมากๆและอาวุธทีเด็ดทีขาดของบราซิลเท่าที่มองผมมองว่าเป็นแข้งนี่แหละออกได้ทั้งซ้ายและขวามีไฟต์หนึ่งเจอกับนักมวยเมียนมาเนี่ยโอ้โหเตะเป็นกระสอบทรายเลยนะครับและประสบการณ์ในรายการเนี่ยบราซิลก็มาต่อยหลายไฟต์แล้วนะน่าจะ ห้าหก ไฟต์ได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยครับในเรื่องประสบการณ์แต่สิ่งที่น่าจะต้องไปปรับปรุงสักหน่อยผมมองว่าน่าจะเป็นระบบการป้องกันตัวของบราซิลนะครับถ้าเป็นวงนอกสาดแข้งซ้ายขวาเนี่ยมันไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แต่ผมสังเกตเห็นเวลาที่บราซิลพยายามจะต่อยหมัดหรือจะเข้าไปฟันศอกอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่แข้งอ่ะเขาจะโดนอาวุธคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับอย่างไฟล่าสุดเจอสิงห์ธนวัฒน์ดักต่อยแม่นๆคมๆไปเนี่ยถึงกับ ที เค โอ เลยนะจุดนี้ก็ต้องไปพัฒนาปรับปรุงกันแหละครับอายุเพิ่งสิบเก้าปีก็ต้องมารอชมกันแหละครับว่าในไฟนี้บราซิลจะไปปรับปรุงจุดที่ผิดพลาดของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับรอชมรอเชียร์กันครับ คู่นี้ครับเหล็กกล้ากับบราซิลอายุพอๆกันเลยนะครับผมเหล็กกล้ายี่สิบ บราซิลสิบเก้าก็รุ่นราวคราวเดียวกันนั่นแหละส่วนสูงเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะเหล็กกล้าสูงกว่าเล็กน้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดและรูปเกมผมมองว่าถ้ามาแลกแข้งกันวงนอกเนี่ยบราซิลจะดูเหลื่อมๆกว่านะเพราะว่าออกได้ทั้งซ้ายและขวาและออกได้ถี่กว่าแต่เรื่องความนิ่งจังหวะดักออกอาวุธจังหวะเลือกออกเนี่ยเหล็กกล้าค่อนข้างทำได้ดีกว่ามากเลยนะสำหรับผมผมคิดว่าอย่างนั้นยิ่งถ้าหลวมตัวเข้าไปวงในเนี่ยผมมองว่าเหล็กกล้าเนี่ยน่าจะเป็นต่อค่อนข้างเยอะเลย วงในเหนียวหนึบเลยนะครับผมหาจังหวะฟันศอกตีเข่าได้ค่อนข้างดีก็ขึ้นอยู่ว่ารูปเกมมันจะออกมาเป็นอย่างไรครับผมมองว่าน่าจะเป็นเกมชิงจังหวะกันซะสูงเลยนะคู่นี้และท้ายที่สุดในคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่เหล็กกล้าแล้วกันนะครับผมผมชอบความนิ่งผมชอบความเลือกจังหวะออกอาวุธได้ค่อนข้างแม่นยำและนิ่งของเหล็กกล้านั่นแหละไม่มีความตื่นกลัวไม่มีความตื่นเวทีใดๆให้เห็นเลยนะครับและสิ่งที่ทำให้เลือกเชียร์เหล็กกล้าก็อย่างที่ว่าไปแหละครับบราซิลถ้าไม่ใช่จังหวะสาดแข้งเนี่ยถ้าเป็นจังหวะเข้าไปต่อยหมัดเนี่ยโดนอาวุธคู่ต่อสู้ง่ายมากๆจุดนี้แหละครับเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ผมเชียร์ไปที่เหล็กกล้าก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าบนเวทีจะเป็นอย่างไรนะสำหรับเหล็กกล้าและบราซิลรอชมรอเชียร์ครับ มากันที่คู่เอกประจำรายการนะครับเป็นการรีแมตช์กันระหว่างโชคปรีชา พี เค แสนชัยพบกับก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับผมคู่นี้ภาคแรกเจอกันนี่โอ้โหไม่รู้เขาหายใจทางไหนนะครับยืนซัดกันตั้งแต่ยกหนึ่งยันยกที่สามแทบไม่มีจังหวะให้กองเชียร์ได้พักหายใจเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆและท้ายสุดก็รับโบนัสไปทั้งคู่นะครับบอสชาตรีจัดให้ย้อนหลังนะครับคู่นี้คืออาวุธบนเวทีเนี่ยมันมีพอกันทั้งคู่ครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่แลกกันสนุกเลยหัวแทบจะชนกันตลอดเวลาปักศอกกันนี่มันเลยนะครับแต่โดยรวมแล้วผมมองว่าก้องชัยอาวุธค่อนข้างที่จะออกได้หลากหลายกว่าเพียงเล็กน้อยนะฮะมีแข้งซ้ายเสริมบ้างมีเข่าที่ทำได้ค่อนข้างดีกว่าแต่หมัดกับศอกเนี่ยพอกันเลยนะครับผมทั้งโชคปรีชาและก้องชัยและอีกจุดหนึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องของความฟิตของอายุนั่นแหละครับเพราะว่าก้องชัยอายุน้อยกว่าเยอะน่าจะเป็นสิบปีเลยโชคปรีชาเนี่ยสามสิบสามนะส่วนก้องชัยยี่สิบสองปีณปัจจุบันนะครับมันจะเห็นผลได้ชัดในช่วงปลายๆนะเห็นได้ชัดว่าพลังอาวุธของโชคปรีชาเนี่ยมันค่อนข้างตกลงไปนะครับด้วยอายุที่มันเยอะนั่นแหละถึงแม้ว่าในช่วงต้นเนี่ยแรงเหลือเกินนะเราเห็นได้ว่าโชคปรีชาเขาฟิตซ้อมร่างกายดีมากๆครับที่เด็ดที่ขาดก็หมัดที่หนักออกได้เป็นชุดนั่นแหละส่วนก้องชัยเนี่ยก็มีแข้งซ้ายมีความดื้อมีลูกดื้อลูกบ้าครับ ยิ่งต่อยยิ่งแรงยิ่งต่อยยิ่งสู้ถ้าไม่โดนจังๆก็ไม่มีร่วงอ่ะเป็นมวยประเภทมวยคางแข็งอีกหนึ่งคนเลยหลังจากจบไฟนั้นเป็นก้องชัยชนะไปทั้งคู่ก็ไปต่อยอีกคนละไฟสองไฟนะฝั่งก้องชัยเนี่ยได้ต่อยเพิ่มมาอีกสองไฟเป็นการแพ้ทั้งคู่นะแพ้คะแนนเอกฉันท์สองไฟเลยแต่ในสองไฟที่เขาแพ้เขาก็สู้ได้ดีทั้งสองไฟอะครับอย่างที่ว่าไปก้องชัยเป็นมวยประเภทแรงปลายคางแข็งทนอาวุธกล้าแลกกล้าบวกคนดูเชียร์สนุกอะครับก้องชัยถึงแม้ว่าจะแพ้ไปทั้งสองไฟส่วนโชคปรีชาเนี่ยได้ต่อยหนึ่งไฟนะครับก็คือการน็อกเอาท์ฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ไปนะครับโอ้โหด้วยหมัดที่หนักที่แรงของเขานั่นแหละและไฟนี้ก็มีการ rematch กันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับมวย ONE เนี่ย rematch เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าไฟแรกมันสนุกเหลือเกินและผมมองว่าค่อนข้างคู่คี่สูสีกันนะในไฟแรกที่เจอกันถึงแม้ว่าก้องชัยจะชนะเอกฉันท์ไปแต่ในสายตาแฟนมวยครับมันมองได้ทั้งสองทางเลยและในไฟนี้วนกลับมาเจอกันอีกทีรูปเกมผมมองว่าถ้าเป็นแบบเดิมนะแลกอาวุธกันตั้งแต่ยกหนึ่งยันยกสุดท้ายออกใครก็ได้เหมือนเดิมครับแต่ท้ายที่สุดก็คงจะไปออกที่ก้องชัยด้วยความฟิตนั่นแหละอายุที่น้อยกว่าและมีแข้งซ้ายที่เตะได้ลุ้นเหมือนกันเสริมขึ้นมาถ้าโชคปรีชาจะชนะไปเลยผมมองว่าต้องน็อกก้องชัยให้ได้ครับผมเพราะในช่วงต้นยกโชคปรีชาแรงยังดีอยู่ยังหนักยังแรงยังเร็วออกอาวุธได้ลื่นไหลอยู่แต่มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าก้องชัยเป็นมวยคางแข็งแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยวันนวมเล็กคนที่เราเห็นว่าไม่เคยโดนน็อกอะไรแบบเนี้ยก็มาโดนน็อกในรายการวันเยอะแยะนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆแต่ท้ายที่สุดผมก็ยังชอบไปที่ก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับชอบความอายุน้อยกว่าและมีแข้งซ้ายเสริมส่วนอาวุธอื่นๆเนี่ยก็ออกใครก็ได้ครับก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับในการรีแมตช์ไฟต์นี้ขอให้ต่อยกันสนุกๆเหมือนไฟต์แรกก็พอนะครับใครแพ้ชนะก็เป็นเรื่องของเกมกีฬาก็รอชมรอเชียร์กันครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่มวยที่ผมชื่นชอบในวันลุมพินีที่หนึ่งศูนย์แปด จริงๆมันก็มีหลายคู่มากกว่านี้นะแต่ว่าเท่าที่ผมไปดูผมไม่ค่อยชอบสไตล์มวยผมก็เลยไม่ได้เอามาวิเคราะห์ในหลายๆคู่นะและบางคู่ก็หาดูฟอร์มไม่ได้หาดูฟอร์มคู่ต่อสู้ไม่ได้แบบเนี้ยเราก็ไม่ได้อยากเอามาพูดมั่วๆอย่างเงี้ยแต่มีคู่หนึ่งที่ผมอยากเอามามั่วเลยเรียกได้ว่าผมมั่วเลยแล้วกันคู่นี้แต่ผมชอบก็คือ คิกบ็อกซิ่งนะนักชกจีนเจอกับนักชกญี่ปุ่นนักชกจีนนี่ชื่ออ่าหลิวจุนเชา พบกับอากิโตะ นากาชิมะคือคู่นี้ จับคู่กันให้เจอกันมาแล้วรอบหนึ่งในสัปดาห์ที่ แผ่นดินไหวเขาเลยยกเลิกไปนะครับหลินจุนเชาเนี่ยเราเห็นฟอร์มกันอยู่แล้วเพราะว่าต่อยในแฟร์เทค แฟร์เทคไฟอะไรมาเนี่ยเห็นฟอร์มอยู่หลายๆไฟเลยเป็นมวยที่ออกอาวุธได้ทุกลูกหมัดเท้าเข่าศอกเพราะว่าต่อยกติกามวยไทยนะออกหมัดได้ค่อนข้างดี หนึ่งสอง ได้ค่อนข้างน่ากลัวมีถีบมีเตะมีเข่า แต่ว่าเวลาออกอาวุธเนี่ยหน้าหน้าชอบจะเปิดนะฮะไอหลินจุนเชาเนี่ยหน้าเปิดในหลายครั้งโดนอาวุธได้ง่ายมากๆส่วนคู่ต่อสู้ของเขานักชกญี่ปุ่นอากิโตะ นากาชิมะ หาดูฟอร์มไม่ได้เลยฮะโอ้โหผมพยายามหาแล้วจะพิมพ์ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ก็พิมพ์ไม่เป็นนะครับผมเพราะว่าอายุน่าจะสิบแปดปีเท่านั้นไม่รู้ต่อยหรือยังหรือว่าจะมาต่อยไฟแรกก็จะเป็นไฟแรกไฟนี้แหละในรายการ ONE เลยน่าสนใจครับเพราะว่าพวกนักชกญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก่งคิกบ็อกซิ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมั่วนะผมมั่วเลยก็คือยังไม่ได้เห็นฟอร์มผมขอเชียร์ไปที่ญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นฟอร์มแต่ว่าอย่างที่พูดไปครับนักชกจีนเวลาออกอาวุธแล้วหน้าชอบเปิดโดนอาวุธง่าย ญี่ปุ่นคนนี้อาจจะมีดีก็ได้นะฮะในกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยได้ลุ้นครับคู่นี้มั่วจริงๆก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้เพื่อนๆที่พี่ชอบคู่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเช่นเดิมเช่นเคยนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.